สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องหนูนาอารมณ์ดีนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะหนูนาจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการสัมภาษณ์นะคะ หรือ interview นั่นเองค่ะ ค่ะ การสัมภาษณ์นะคะจะมีลักษณะอย่างไร จะมีการดำเนินการ จะมีขั้นตอนในการสัมภาษณ์แบบไหน จะมีกี่ประเภท จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับความหมายของการสัมภาษณ์กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งการสัมภาษณ์นะคะจะหมายถึงการพบกันระหว่างบุคคล 2 คนขึ้นไปนะคะ ระหว่างผู้ที่ถูกสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ผู้สัมภาษณ์นั่นเองค่ะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ในกรณีที่เราสัมภาษณ์กันเป็นหมู่นะคะ ซึ่งการสัมภาษณ์นะคะก็เพื่อการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ โดยจะมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้ได้มาในความที่ถูกต้องความเที่ยงตรงนะคะ เพื่อให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามารู้เกี่ยวกับความสำคัญของการสัมภาษณ์กันนะคะ ก็คือการสัมภาษณ์นะคะจะเป็นแบบสอบถามอีกประเภทหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญเลยนะคะค่ะ ก็จะประกอบกับการสังเกตนะคะ เพื่อให้เรานะคะได้ข้อมูลที่ตรงตามเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นการสัมภาษณ์นะคะทำให้เรานะคะสามารถเห็นพฤติกรรมต่างๆของผู้ที่ถูกสัมภาษณ์ได้นะคะว่ามีกิริยาท่าทางในการพูดการฟังนะคะ มีอารมณ์ความรู้สึกเป็นอย่างไรขณะที่ถูกสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จุดมุ่งหมายของการสัมภาษณ์นะคะ จะมี 4 ข้อหลักๆด้วยกันเลยนะคะ เรามาดูกันข้อ 1 เลยค่ะ ก็คือเพื่อที่จะให้ทราบข้อเท็จจริงของผู้ที่ถูกสัมภาษณ์นะคะ 2 ค่ะ ก็คือเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันนั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะก็คือ เพื่อที่จะทราบถึงความสนใจแนวคิดทัศนคติของผู้ที่ถูกสัมภาษณ์ค่ะ ส่วนข้อ 4 นะคะก็คือจะให้เรานะคะทราบถึงความรู้ความสามารถของผู้ที่ถูกสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูคุณสมบัติของผู้สัมภาษณ์กันนะคะ ก็คือ 1 นะคะ จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ และเข้าใจจุดประสงค์นะคะว่าต้องการทราบข้อมูลอะไรจากผู้ที่ให้สัมภาษณ์นั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะก็คือมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มีการปรับตัวนะคะให้เข้ากับทุกคนได้นะคะในระยะเวลาอันสั้นนั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะก็คือมีไหวพริบนะคะที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ รู้หลักจิตวิทยาค่ะ ข้อ4นะคะก็คือรู้จักมารยาทในการพูดในการฟังนะคะ ไม่ควรที่จะซักถามหรือว่าเคี่ยวเข็ญผู้ให้สัมภาษณ์มากจนเกินไปนะคะ ข้อ5นะคะก็คือ ตอบคำถามกรณีที่ไม่เต็มใจตอบนะคะ ก็คือเราจะต้องเป็นผู้ฟังนะคะมากกว่าผู้พูดนั่นเองค่ะ ข้อ6นะคะ ก็คือจะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ มีการแต่งกาย รู้จักกาลเทศะนะคะ ส่วนข้อ7นะคะ ข้อนี้คือสำคัญมากๆของผู้สัมภาษณ์และผู้ที่ถูกสัมภาษณ์เลยนะคะ ก็คือเรานะคะจะต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น คำถามที่ใช้ในการสัมภาษณ์นะคะ คำถามในการสัมภาษณ์นะคะ ก็คือหัวใจสำคัญในการสัมภาษณ์เลยนะคะ ซึ่งการสัมภาษณ์นะคะจะประสบผลสำเร็จหรือไม่นะคะ จะขึ้นอยู่เกี่ยวกับประสิทธิภาพในการตั้งคำถามเลยนะคะ ว่าผู้สัมภาษณ์นะคะจะ ควรที่จะศึกษาลักษณะของคำถามนะคะ ที่ใช้สำหรับในการสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะของคำถามนะคะ จะมี2ลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือคำถามปลายเปิดและคำถามปลายปิดนะคะ เรามารู้เกี่ยวกับคำถามปลายเปิดกันก่อนเลยนะคะ คำถามปลายเปิดนะคะ ก็คือคำถามที่เปิดโอกาสนะคะ ให้ผู้ตอบนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่นะคะ ซึ่ง เหมาะสำหรับการสัมภาษณ์โดยทั่วๆไปนะคะ ต่อไปจะเป็นคำถามในรูปแบบของคำถามปลายปิดนะคะ ก็คือคำถามนะคะที่ผู้ถามนะคะจะต้องการคำตอบเพียงจุดใดจุดหนึ่งนะคะ หรือต้องการคำตอบนะคะสั้นๆ โดยไม่ต้องการคำอธิบายนะคะ วัตถุประสงค์หลักๆนะคะของการเลือกใช้คำถามปลายปิดนะคะ ก็คือ เพื่อที่จะให้สัมภาษณ์นะคะได้จำนวนคนที่มากๆนะคะ โดยใช้เวลาไม่มากนักนะคะ และให้เกิดความคงที่นะคะในการตอบคำถาม นั้นๆนะคะ แล้วก็กับคนจำนวนมากๆนะคะ ลักษณะคำถามนะคะปิดนะคะ จะใช้ เลือกคำตอบนะคะ ว่าใช่หรือไม่นะคะ หรือกำหนดประเด็นที่ต้องการนะคะ ให้ตอบเพียงเรื่องเดียวนะคะ เพื่อเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้เกี่ยวกับประเภทของการสัมภาษณ์กันนะคะ การสัมภาษณ์โดยทั่วไปนะคะ จะแบ่งเป็น 3 ประเภทด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ ประเภทที่1นะคะ ก็คือการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างนะคะ ก็คือ จะมีทิศทางในการสัมภาษณ์ที่แน่นอนนะคะ จะมีการตั้งคำถามนะคะ ที่เฉพาะเจาะจงนะคะ ไม่นอกเหนือคำถามที่เตรียมมานะคะ ส่วนคำถามประเภทที่2นะคะ คือ การสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้างนะคะ หรือเป็นการสัมภาษณ์ที่ไม่เป็นทางการนะคะ ก็การสัมภาษณ์ประเภทนี้นะคะ จะมีความยืดหยุ่นนะคะ และเปิดกว้างค่ะ ผู้สัมภาษณ์และผู้ที่ถูกสัมภาษณ์นะคะ จะมีอิสระในการถามในการตอบคำถามนะคะ ลักษณะการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จะยากกว่าการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างค่ะ 3 นะคะคือการสัมภาษณ์แบบโครงสร้างนะคะ ก็คือการสัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้างนะคะ จะมีการเตรียมคำถามไว้ล่วงหน้าบางส่วนนะคะ และคำถามอีกบางส่วนนะคะ จะเกิดขึ้นระหว่างการสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งการสัมภาษณ์ประเภทนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ยังไม่ค่อยมีความชำนาญเกี่ยวกับการสัมภาษณ์นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการตรวจสอบคุณภาพแบบสัมภาษณ์กันนะคะ ซึ่งแบบสัมภาษณ์นะคะ ถ้าไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจนนะคะ จะใกล้เคียงกับแบบสอบถามบางประเภทนะคะ โดยเฉพาะแบบสอบถามที่ใช้คำถามปลายเปิดนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ก่อนที่จะนำแบบสัมภาษณ์นะคะไปใช้นะคะ เรามักจะตรวจสอบความเที่ยงตรงกันก่อนนะคะ โดยอาศัยผู้เชี่ยวชาญนี่นะคะ พิจารณาข้อคำถามในการสัมภาษณ์นะคะ ให้ครอบคลุมมีเนื้อหาที่ครบถ้วนนะคะ ข้อคำถามนะคะจะต้องถูกต้องเหมาะสมตามหลักของโครงสร้างนั่นเองค่ะ และภาษาที่ใช้นะคะจะต้องเหมาะสมกับผู้ให้ข้อมูลนั่นเองค่ะ อาจจะนำแบบสอบถามนะคะที่ผู้เชี่ยวชาญเห็นชอบนะคะ ไปทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างก่อนนะคะ เพื่อเรานะคะจะได้ตรวจสอบความเหมาะสมของภาษาอีกนะคะ แล้วก็ในส่วนของความเชื่อมั่นนะคะ นั่นก็คืออาจจะทดสอบด้วยวิธีการสัมภาษณ์ซ้ำๆนะคะ เช่นเดียวกับการสัมภาษณ์ในวิธีการสอบซ้ำนั่นเองค่ะ หรืออาจจะตรวจสอบความเชื่อมั่นของคำตอบนะคะที่ได้จากการสัมภาษณ์นะคะ ด้วยการนะคะให้ผู้สัมภาษณ์หลายคนนะคะสัมภาษณ์ให้ข้อมูลคนคนเดียวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสัมภาษณ์สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะค่ะการสัมภาษณ์สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะก็คืออาจจะเกิดขึ้นระหว่างครูกับเด็ก หรือว่าเด็กกับผู้ปกครอง แล้วก็ครูหรือผู้ปกครองนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กนั่นเองนะคะ แล้วก็การสัมภาษณ์ในวัยเด็กนะคะ เราอาจจะซักถามเด็กได้ไม่มากนะคะ ก็คือเราจะสังเกตเด็กนะคะ โดยการที่เด็กในทำกิจกรรมนะคะ เราก็อาจจะเข้าไปซักถามว่าหนูทำงานชิ้นนี้เป็นอย่างไรคะ หนู มีแรงบันดาลใจในทำแบบนี้หนูวาดรูปอะไรอยู่นะคะ ก็คือเพื่อที่จะ เรานะคะจะได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กด้วยนะคะ แล้วก็เราจะได้เปิดโอกาสนะคะ ให้เด็กได้สอบถามสิ่งที่เด็กต้องการที่จะอยากรู้อยากทราบนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นหลักในการสัมภาษณ์ของเด็กปฐมวัยนะคะ ก็คือจะต้องเตรียมตัวเตรียมเครื่องมือในการสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ แล้วก็การสัมภาษณ์นะคะ เราจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ แล้วก็หาขั้นยุติ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้ข้อดีและข้อจำกัดของการสัมภาษณ์กันนะคะ ข้อดีของการสัมภาษณ์นะคะก็คือ ผู้สัมภาษณ์นะคะมีโอกาสได้สังเกตและศึกษาสถานการณ์นะคะ จะตลอดจนปฏิกิริยาต่างๆ ระหว่างการสัมภาษณ์นะคะ 2นะคะก็คือให้คำตอบที่แน่ชัดสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าสามารถอธิบายข้อสงสัยต่างๆ ให้แก่ผู้ตอบได้นั่นเองค่ะ 3นะคะก็คือสามารถเก็บข้อมูลนะคะ แม้ผู้ตอบจะมีการศึกษาหรือว่าเป็นผู้ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นั่นเองค่ะ 4นะคะก็คือโอกาสที่ได้ข้อมูลนะคะสูงมากนะคะ เพราะผู้ตอบส่วนใหญ่นะคะมีความยินดีให้ความร่วมมือนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามารู้เกี่ยวกับข้อจำกัดของการสัมภาษณ์กันนะคะ ก็คือ 1นะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าอาหารนั่นเองนะคะ 2นะคะก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับการฝึกให้คำแนะนำนะคะ ผู้ที่ออกไปสัมภาษณ์นะคะ การติดตามและการควบคุมการสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ 3นะคะก็คือมีอคติหรือมีความลำเอียงของผู้สัมภาษณ์นั่นเองนะคะ 3นะคะก็คือต้องใช้เวลาและแรงงานค่อนข้างมากนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรูปนะคะระหว่างการสัมภาษณ์นะคะ ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ค่ะ หลังจบวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube หนูนาอารมณ์ดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ